สวัสดีจ้ายายตุ๋ง Channel นะจ้าวันนี้ยายตุ๋งจะพาเข้าป่าหาหน่อไม้จ้าเนี่ยตามมาเลยจ้าเห็นว่าเหม็นก่อนหน่อไม้วะจ้าหลายหลายหลายพายางหาได้วันไหนมาตาตามมา อุ้ยสั่น
ตายซะเนาะ
โอ้ยลงตายก่อนลงตรงนี้บ่
ลงตรงร่องตรงนู้นน่ะที่มันมี
ตรงโน้นนะ ตามมาจ้าตามมาตามมาเลยจ้าพาไปหาหน่อไม้
คันแท่น่ะ
เฮ้ยจิสะดุดต่อตายตะก้อนหาหน่อไม้อยู่ที่ไหน
มีกอนึงน่ะ
นี่เหรอ
มีอะไรไหม
มีไผ่ตรง
มีนี่ไงหน่อมันเกิดแล้วเนี่ย
เดินดูก่อนเดินดูก่อน
นั่นจ้ะหน่อไม้เกิดแล้วนั่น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 แต่ว่า เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาเนาะ
ไปทางไหนล่ะนี้ยกเนี่ยไปทางนี้เนาะ
นี่ไง
เนี่ย ทางนู้นเหรอ มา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 ตามมาจ้ะ นี่เขาบุกลงตรงนี้เลย ฮะ มือเอวหักได้เนี่ย
เอาแล้วหนูจะลงยังไง จะมาจับหนูหวะ
ค่อยๆลง
ห่วยมื่นทลายลาดได้นี่
ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงเออเบาๆเบาๆบัว เดี๋ยวมือเดี๋ยวมือจ้ะโอ้แต่นี่ต่อไปมันจะเป็นเห็ดอยู่ได้นี่เนาะ
เห็ดอะไร
มันจะเป็นเห็ดฟางได้แต่เนี่ย
เห็ดฟางสวนปาล์มเหรอ
เออ
ไป
เนี่ยเพราะว่ามันหมักหมมหลายๆมันก็จะกลายเป็นเห็ดฟาง แล้วเขาได้เก็บมันยังไง โอ้ยน้องไม้หลายเนาะ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนป้าหนิงเคยพามาหาเห็ดแถวนี้ละแม่เออหาหน่อไม้แถวนี้ละแม่
เนี่ย เราจะไปหาหน่อไม้ มาจานจ้า โอ้ยใส่ล้ม อ๋อนี่นะริมสระ
เราข้ามไปได้ไหมอ่ะ
ฮะ มันจะมีทางเขาทางนี้มันบอ หรือว่าเขาจะเขาทางนี้ เอามาทางนี้ก่อน
นี่ไง เดินลอดไปตรงนี้ไงไม่ใช่เหรอ ตรงนู้นมันเป็นน้ำจะข้ามไปได้เหรอ
ไม่รู้อะมามามา ตามมาตามมาตามมาเดี๋ยว หกได้เลย
อัน เพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่าอัน หน่อไม้ออกแล้วล่ะไปเบิ่งแหน่ว่าซั่น ไปเอามากินโลดว่าซั่นว่า ก็เลย ส่วนยายตุ๋ง มาเบิ่งหน่อไม้ จักสิออกหลายบ่หลายล่ะโอ้ยปามเออ
โอ้มีป่ามีป่า
หึ
มีผักกระเฉดนั่งเนาะ เอาขามาขามา
ทำไมมันจืดอย่างนี้เนี่ย
ข้ามมาข้ามมา ใส่รองเท้าบูทบ่ใส่เนาะ
เออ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 อุ้ยปาล์มนี่หนามเนี่ยนี่
ระวังเหยียบน้ำเด้อรองเท้าบูทบ่ใส่น่ะ
อืม เดี๋ยวนะตั้งหลักก่อนแวบ
ตามมาจ้า
เฮ้ย
เข้าไปเบิ่งหน่อไม้ว่าหน่อไม้มันเกิดบ่ จ้างนนบ่
หนามปาล์มเยอะมากเลยเนี่ย เมืองจ้ะ เออเออเออ ได้เลือดซะเนาะ มีทางเขาปะล่ะ หึ เอามีดทางทาง คือรกแท้วะ
อุ้ยทำไมล็อกแค่ทำไมโอ้มามาค่ะทำไม เข้ามาเข้ามา เข้ามาเลย ตามมากับพวกธรรมดาเลย
เอ้ย ทำไมพามาลำบากลำบนอย่างนี้เนี่ย <laughs> คนไหนจะตุงนะ บูเข้าไปเอ้า
บอกมาบอกมา มาจะต้องเข้าไป
ว่ามันนอนอะไรบ่มาอยู่นี่
บุกมาเลย ก็ขอเห็ด
จะมันลูกทุ่งค่ะ
นี่ย่านาง
อย่านั่ง
ย่านางจ้า
ย่านางด่างก็มีเนี่ย <laughs> นี่ไงแม่
ย่านางย่านางโอ้ยมาแล้วมาแล้วไม่ได้เจอน้องไม้แน่เลย
ออกไหมล่ะ
ออกสิ
โอ้ย ว่าจะถึงทีไหม
เริ่ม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 เจอน้องไม้แล้วจ้ะ
โอ้
กำลังเริ่มออกเนาะ นี่ไง
โหกำลังเป็นนอหน่อยๆแต่ว่ายังไม่ใหญ่ดอกอะ
นี่นี่นี่หน่อนี้เอาได้เนี่ยนะ
นี่จ้าอ่ะ
เอานอนแรกก่อนจ้านอนแรกก่อนโอ้ยตายตายตาย เอา ประมาณนี้นะ อืม หน่อใหม่หน่อใหญ่ใหญ่ <laughs>
อือหือ
นี่จ้า หน่อใหญ่ๆเลย ไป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 ขนาดนี้เขาบอกเอาเนาะเอาไว้งวดหนาเขาค่อยมาเอาเนาะ
อันนี้มันหน่อยโพดนี่นี่นี่หน่อยหน่อยหุ่น
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
หุ่นกำลังเกิดหุ่นจ้าหุ่น
เกินหลายหลาย
ลายอยู่จ้าลายอยู่
นอนเดี๋ยวก่อน
ของก็ออกเออ ยุ่ง เพื่อนๆอาจจะ ไม่รู้ว่าคำว่าเออแปลว่าอะไร
เออก็หมายถึงว่าโอ้ย
เออก็แปลว่าอุ๊ยเจ็บ
โอ้ยโอ้ยประมาณนั้นแหละจ้ะ
เออเป็นคำอุทานภาษาอีสานนะคะ
ปวกนี่นะนี่เห็ดปวกขึ้นเนาะ
เดิน
ยังระวังเด้อ ระวังระวัง
นั่นเห็ดต่อมาอีกกอนหนึ่งจ้ะ
ไหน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 
เกิดไหม
โอ้นั่นน่ะนั่นนั่นนั่นใจแล้วใจแล้ว โอ้ย ตอนนี้ใหญ่เนาะ
อุ้ยมันยาวละเอารอยาวน้ำ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ
นี่ไง
นั่นไงหน่อหนึ่ง
นี่หน่อหนึ่งนี่ไง
นั่นหน่อหนึ่ง
นี่หน่อหนึ่ง
อึ๊บ นี่จ้ะนอหนึ่ง
โน่นนอนึง
นี่จ้ะนอหนึ่ง
นู่นน่ะ
คุณนั่นนะนอหนึ่งจ้ะ
อะไรจะตัดแล้วนะจะตัดแล้วนะ เอานอยาวเนาะ เอาขนาดไหน โอ้ย โอ้ยหักเอาดีกว่าเนาะ อืม
เออ
อืมหักดีกว่า เอาหน้าไหนอ่ะ ตัดแล้วไปแก้หลายมันกะ ตัดทิ้งคือเก่านั่นแหละจ้ะ นอนนี่จะเอาตรงไหนฮะ
มาทางนี้
เอาตรงนี้ดีกว่า
เออเออเออ
โอ้ย ที่ได้มือลงน้ำ นอนนี่ก็ใหญ่ๆ ตรงไหนเนี่ยจะได้บ่
เอามาไหนไหนเอา
จะได้บ่ที่นี่เดี๋ยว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 
อืม ป๊าด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานั่นเสร็จสีท้ายให้เบิ่งยุ่ง
เออได้แล้วจ้ะได้แล้วอ่อนๆ นอใหญ่ๆ นี่จ้ะ
วันนี้เบิ่งยุ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ยอ่ะ
พุ่นน่ะ สามตัว อือหือพุ่นน่ะนั่นอีกสองตัว อือหือพุ่นน่ะโอ้
มาทางนี้มาทางนี้เอาเนี่ยจะเอานอนนี่จ้ะ นี่จะนอนแล้ว
นั่นนอหนึ่ง
โอ้ยแก่ไปเอาขนาดนอนเนาะ
ธรรมชาติคัก
มีหมดมีหมดมีหมด
ยุ่งกันหลาย คอออก
มีหมดมีหมดจ้ะ
อืม
นี่ ปึ๊บไปต่อไปต่อจ้ะไปต่อ
จ้าได้สี่นอละไป
โอ้ยก่อนนี่เนาะเยอะแยะเลย
หืม
ก่อนนี่ก็เยอะเลย เนี่ย ไหน
เอา
ที่สามหนึ่งสองสามสี่ นู่น
โอ้ มันจะนอใหญ่โอ้ยงามคุณน่ะ สามนอ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกคุณนอหนึ่งก่อน
ระวังลื่นตก
คุณนอหนึ่งจ้ะ คุณนอหนึ่ง โอ้ พอดีเอาเลยบ่ทันได้ขึ้นสูง
เอามามามาจะเอานอนนี่ละ
อึ๊บ
ไล่หมดก่อน หมดไล่ลายจ้ะ ไล่หมดออกก่อนมันจะกัด เออเฮ้ยนอนนี่นะ อึ๊บ นี่จ้าหน่อไม้งามๆ
อืม ยุ่งกันหลาย <laughs> จับดีๆนะระวังหมื่นถลายลาดตกน้ำนะจ๊ะ อือหือ
นี่จ้า ไล่มดน้ำอ้าวโยนไป ส่องมาส่องมาทางนี้ส่องมาทางแม่ เฮ้ยหน่อไม้ไหลหายอยู่เด้ ตกน้ำบ่ฮะ
บอบอของอีพอปลูกไว้ให้เฮากินนี่ล่ะ
หมดหลายแท้
เคาะออกเคาะหมดออก
ก่อนนะ
หมดนี่กัดเจ็บด้วยนี่
อ่า อาจารย์เอารับไป
อ้า นี่หน่อหนึ่งนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เอาปล่อยไว้ก่อน
ไม่เอาไว้เหรอ
เออเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอา ไป
นั่นหน่อหนึ่งจ้ะ
กำลังขึ้นบ่
แมนมันกำลังขึ้น
เดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อนโอ้ยถึงนี่เลย เออมาก่อนนี่ก่อนก็ได้
อุ้ยหน่อใหญ่เลย เห็นปะจ้ะเพื่อนๆ
มาก่อนนี่จ้ะมาก่อนนี่
อู้หน่อใหญ่เลย นั่นนะ
สองนอเนาะ
แมน
โอเค
สองหน่อจ้ะนั่นน่ะ
เดินไปดูโน่นสิมีไหม
เดี๋ยวก่อน นี่หน่อหนึ่งแม่ นี่หน่อหนึ่ง
เออเดินดูก่อนเดินดูก่อน
นี่หน่อหนึ่งแต่ว่ายังไม่ยาวเท่าไหร่ เอาสองหน่อนั้นก่อน
เออนอน
มีอีกอยู่ไป
มานี่ก่อนมานี่โอ้โน่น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 ข้างใน
โอ้
เลยเลย
หน่อข้างในหน่อยบักใหญ่นึงจ้ะ เฮ้ย
นอนใหญ่ใหญ่
ยุ่งกับก้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้
สะออนหน้าใหม่กับสะออน
ตกน้ำบ่นี่
เบิ่งท่ายาก ท่ายากแม่ระวัง
นี่เอาขนาดนี้แหละเพราะว่า เอ้ย โอ้ยใหญ่บ่จ้า
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอาอึ๊บ
โยนขึ้นมา
เดี๋ยวนอนนี่เลยนะ เอานอนนี่เลยนะ
จับมันไว้นะมันสิกิ่งตกน้ำน้ำเด้
อืม อ่าจ้ะอึ๊บ
มาแป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้วจ้ะ
นอกข้างในเอายังไงอ่ะเนี่ยนอกข้างในอ่ะนะฮะ
สิ มันเข้าไปมันเอาได้อยู่
เหรอ
นี่ไง
เดี๋ยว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 ดูท่ามันก่อน
แบกไว้บ่น้อยยายตุง
ไม่สิเอาไปทางไหนเนาะทีนี้ แทงเลยนะ
เอา เบิ่งความพยายาม
อ้ยา
ความพยายามก็ย้อนว่าอยากได้
เอ้ยมันแข็งมันคือแข็งมันคือแข็ง
เอาขึ้นมาอีกเหยียบขึ้นมาอีกเออ
เอาที่มันอ่อนเนาะ ประมาณที่มันอ่อน
ความพยายาม อยากได้เอาเอาหมดเข้าไป
โอ้โห
เอา
คือแข็งแข็งอะ มันแก่บ่
ไม่แก่หรอกแทงเข้าไป
เอ้ย
แทงถือป้องมันหรือเปล่า
ไม่รู้ มันอยู่ตรงไหนอะ ไม่ไหน เฮ้ยได้อ่อนอ่อนเก่านั้นอ่อนนั่นพี่น้อง มันเหนื่อยนะเนี่ยมันเหนื่อยมันแข็งเลยโอ๊ยเฮ้ย
ความพยายามเอา
เอาให้ได้ต้องไม่เอาให้ได้เอา
เอาให้ได้เอา แทงมันแล้วอ่ะ
เอาที่ปันปังอ่อนๆเลย
ก็ได้แต่ยอดเถอะวะ
ช่างมาเถอะ อันไหนเท่าไหร่ก็จะเอาเท่านั้นแหละจ้ะ ไปเอาข้างล่างไปมันก็แก่ขึ้นเอา แก่เขาก็ต้องตัดทิ้ง
เอามือโยกโยกให้แม่
อืม
ขาแล้วเอามือโยกโยก
หักเอาทีนี้หักเอา
นั่น
นี่จ้า
น้องใหม่
เอารับไป
เออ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 
โอ้ยได้เยอะ
ไป
ได้เยอะเลยเห็นไหมเห็นไหม
หิวไม่ไหวละ
นอนนี่
นี่เพื่อนๆดูนอนนี่
นอนเอาบอฮะ
เอา หักไม่ได้เลยเหรอแม่ ดูสิ
ลองดูสิ
<laughs> ไงฟังงาง หงายหลัง
เอาป่องมันเนาะ
มวน
เอาป่องมันเอาป่องมัน
ยุงก็เยอะ
ตะกล้องก็หงายหลังแล้ว
ปอกไปเลยไหม
พอแล้ว
ค่อยไม่หนัก
ไม่ปอกไม่ปอก
อือหือ
เอ้ย ยางเบิ่งตัวไหน ยางเบิ่งก่อน เฮ็ดยังจะนี่ กินอะไรกินไม่ได้หรอ
กินไม่ได้หรอก
กินได้บ่
<laughs> บอ
นี่
ตาย กินแล้วตาย
ยางเบิ่งอย่างเด้อ กระตาตั้งไว้ตรงนั้นแหละยางเบิ่งน้ำไม้จ้ะที่นี่
หนัก
พอแล้ว เอามาเบิ่ง
นั่นนอนหนึ่ง
หือ
มามีนั่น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 
เอานอนนี่ดีกว่า
เอ้ย นอนนั่นมา
อันนี้ก็ปลาอย่างนี้ปลาตะกูดเหรอ อันนี้ไม่เป็นน้องน้ำเต้า
นี่จ้ะสองนอ นี่นอหนึ่ง <coughs> นอหนึ่งกำลังออกอีกนะ
นี่ก็ปล่อยไว้ให้มันย่างไปได้เดี๋ยวเขาค่อยมาเอาใหม่เอานอนนี่ดีกว่าเนาะ
แมน
นี่
นอใหญ่อวบคัก
เอาไป พอนะ พอละ นู่นก็กอนั่นนู่นก็กอนั่นไปถึงนู่นเลย
นี่พอปลูกไว้ เอาบ่น่ะนอนน่ะนะเอาบ่
บอ
เอามันโหลด เอาซะพูนทางในคุณแม่เห็นบ่
<coughs>
คุณน่ะ คุณน่ะเพื่อนๆคุณน่ะ อยู่ในคุณน่ะสองนอ
เราจะเอาก่อนนะมาเอานอนนี่ดีกว่ามั้ยอันนั้นเอาไว้ก้อนเดี๋ยวค่อยมาหาเอาไปไม่ก็ได้
ฮะ
เอาของนอนนี่ง่ายง่ายกว่า
เอาไปก็ไปแบ่งเจ้าของเขาเจ้ากินเนาะ ได้แล้วจ้าน้องใหม่
โอ้ยเจ็บตาเลย เหนื่อยเลยเนี่ยน่ะ พอเนาะพอแค่นี้เนาะ
จ้า
ไม่เอาอีกแล้วเนาะเดี๋ยวเขามาหาใหม่เนาะ
จ้า
นี่จากผลงาน
ยกดูสิ ไหวไหม
โอ้โห
โอ้
นี่จ้าผลงาน
น้องใหม่คู่สาจ้า
<laughs> ได้หลายนอ เออสำหรับคลิปนี้
สำหรับมื้อนี้ แค่นี้นะจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
ติดตามเบิ่งเฮาในคลิปต่อไปนะจ้า ขอบคุณค่ะที่เขามารับชม
เดี๋ยวสิพามาหาใหม่จ้ะ
จ้า